สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายสบายสไตล์ GoodNice EP นี้เรามาตามต่อในเรื่องของที่สอบถามเขาบอกว่าการซื้อพระขายพระเนี่ยเราควรจะเลือกเล่นหาพระกับการซื้อการขายพระกลุ่มไหนอย่างไร มันมีกลุ่มหนึ่ง ขายพระอย่างเดียวไม่รับซื้อนี่เป็นประเด็นที่เราจะคุยกัน มีผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาว่า ไม่จริงที่พระสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนั่นน้อย รายการแย้งทันทีว่าแล้วทำไมต้องสร้างเยอะล่ะ การสร้างพระต้องใช้เวลา และการตามหามวลสาร ยิ่งสร้างมากต้องมีวัตถุดิบจำนวนมากจะไปหามาจากที่ไหน สมัยนั้นถนนก็ไม่มีรถยนต์ยังไม่มีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเลย เกวียนครับพี่เกวียน ต่อเรือถ้าเดินทางมาไกลๆ แค่ขนมวลสารก็ใช้เวลาเป็นปี สมัยที่ใกล้เคียงกันนั้น มีเกจิคณาจารย์สักองค์ไหมที่สร้างถึง 84,000 องค์บ้าง ไม่มีนะ หลวงพ่อแก้ว หลวงปู่เอี่ยม หรือที่กล่าวถึงลูกศิษย์ขรัวโตเช่นหลวงปู่ภู สมเด็จปิลัน แม้แต่อาจารย์ของขรัวโตท่านสังฆราชสุข ก็สร้างไม่ถึง 84,000 องค์ ไม่มีทางเท่าพระธรรมขันธ์ มีครั้งหนึ่งที่ท่านสมเด็จโตสร้างพระบางขุนพรหมที่บรรจุในเจดีย์เท่านั้นที่เชื่อว่ามีการสร้างถึง 84,000 เจ้าอินพร้อมบริวารและชุมชนชาวลาว ที่กวาดต้อนมาตั้งแต่ครั้งสงคราม ใช้คนจำนวนมากในการจัดสร้าง นอกจากนี้ไม่มีพิธีใดที่ขรัวโต หรือเกจิอาจารย์องค์ใด ท่านต้องสร้างพระเครื่องจำนวนมากๆนำสืบในประเด็นที่ว่าสร้างน้อยสร้างมาก ถ้าเทียบกับความต้องการของพุทธศาสนิกชนแล้วก็ไม่เพียงพอเป็นเหตุให้พระของสมเด็จโตท่านราคาแพง หาพระไม่ได้พระก็เลยแพง เป็นเรื่องของ demand supply มีแต่เซียนรับซื้อที่ผู้ชมพูดว่ามีพระเยอะมีจำนวนมาก ตามหลักการตลาดของมากๆย่อมราคาถูก เมื่อมากล่าวถึงประเด็นที่พระมีจำนวนเยอะ แต่เซียนไม่รับซื้อ เนี่ยเป็นประเด็นน่าจะทำให้ท่านผู้ชมคิดได้ทำไมเซียนเขาถึงไม่รับซื้อ ไม่ซื้อเลยแม้แต่องค์เดียว หมายถึงสมมติว่าถ้าท่านบอกว่าตอนนี้มีพระสมเด็จที่สร้างขึ้นเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้านองค์ แต่เซียนไม่รับซื้อเลยสักองค์เดียว จะไปต่อว่าเซียนซื้อแต่ของพวกมึงของคนอื่นปลอมหมดเลย ประเด็นนี้ก็ไปว่าเซียนเขาไม่ได้ไม่ถูกทำไมเซียนรู้ว่าพระที่มีเป็น10 ล้านองค์ มีเป็นร้อยล้านองค์ เป็นพระที่มาจากแหล่งที่ที่เดียวกัน สถานที่ที่ผลิตที่เดียวกันเซียนมองแวบเดียวก็รู้ คิดสิคิด อยากให้ท่านสังเกตเซียนเขารู้ได้อย่างไรว่าพระเหล่านั้นซื้อแล้วจะไม่มีคนมารับซื้อต่อ ขายต่อไม่ได้นั่นแหละ มีท่านผู้ชมเถียงว่าขายได้สิ ราคาจับต้องได้ ราคาแบ่งปันได้ เอาตามความพอใจก็ว่ากันหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นก็ว่ากันไป ขายใครล่ะ ใครที่จะมาซื้อ มีพายกระซิบเข้ามาว่า เขาเอาไว้หลอกขายคนต่างชาติที่เขาไม่รู้ แล้วถ้าภายหลังเขารู้ล่ะ มาขอเงินคืนได้ไหม ตอบเลยไม่รับคืน ขายแล้วขายเลย ไม่มีการรับคืน ก็เลยขายกันราคาถูกได้ไง คนเหล่านั้นกำลังเล่นกับความศรัทธาของมนุษย์ เล่นกับความศรัทธาของชาวต่างชาติ ถ้าความจริงปรากฏไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น เรื่องที่จะเกิดมาต้องใช้คำว่าอันตรายต่อวงการพุทธศาสนาและวงการพระเครื่องทีเดียว แล้วเมื่อขายต่อไม่ได้ ขายต่อใครไม่ได้เลยเหรอสำหรับพระ10 ล้านองค์100 ล้านองค์ ขายได้สิ มีแต่กลุ่มคนเล่นพระกลุ่มนั้นเท่านั้นแหละ เป็นพันเพจ เป็นพันอาจารย์ ซื้อพร้อมเครื่องมือพิสูจน์ความแท้ แต่ถ้าท่านคิดที่ออกมองให้เป็น มันเป็นการขายทางเดียวคือ ขายให้แต่ไม่รับซื้อคืน การค้าแบบนี้มันจะเกิดกับธุรกิจผูกขาด ไม่ใช่กับการซื้อขายของเก่า เครื่องสังคโลกชามสังคโลก เครื่องใช้ทองเหลืองโบราณ เครื่องเงินโบราณ เหล่านี้มีราคาที่แพงขึ้นทุกวันในการรับซื้อคืนหรือซื้อกลับเข้ามา มีคนเพิ่งเข้ามาเล่นพระตามหาซื้อพระ ตามเล่นองค์ไม่กี่ร้อย แต่พระเหล่านี้เอาไปขายใครต่อก็ไม่ได้เซียนเขาไม่มองไม่แล เอากลับไปขายคืนกลุ่มที่เขาขายมา กลุ่มที่เล่นพระสมเด็จ10 ล้านองค์100 ล้านองค์ เขาไม่คุยเรื่องการรับซื้อคืน จึงมีคำถามให้คิดตามไปว่า ไม่ว่าคนใดหน้าไหน เอาพระจากกลุ่มพระมหาศาลไปให้เซียนดู ไม่ว่าเซียนคนไหนทุกเซียนปฏิเสธการซื้อทั้งหมด เพราะเขาขายให้ใครไม่ได้จริง ๆ การขายคืนให้คนที่ขายมาให้ก็ยังขายคืนไม่ได้นะ แล้วท่านผู้ชมจะไปขายให้เซียน เพื่อต้องการเงินเซียนเป็นแสนเป็นล้าน รายการเรียกว่าผิดราคา ทุกท่านคิดว่าพระที่ตนได้มามันแท้ต้องราคาเป็นล้าน ทั้งที่ซื้อมาหลักร้อย ยกตัวอย่างมีคนเอาแจกันทองเหลือง ราคาถูกๆ ไปโยนในคลองโอ่งอ่างสักปีหนึ่งพอเก่าได้ที่ก็เอามาเร่ขาย ท่านเห็นท่านมั่นใจทันทีเลยว่าแจกันนี้เป็นแจกันเก่า ทั้งที่เอาไปแช่น้ำคลองจนเก่า มันไม่ใช่ของโบราณ ของชิ้นนี้ก็อาจจะซื้อมาแค่500แต่จะเอาเป็นของโบราณมาขายท่านสักแสนสักหมื่น ท่านจะซื้อหรอ มันขายไม่ได้ เขาไม่ซื้อเพราะมันไม่ใช่ของโบราณ มันเป็นของที่ทำให้เก่าสกปรก เพียงแค่ท่านดูไม่ออกแยกไม่เป็น ของผิดราคา ถ้าไม่เซียนก็ฟลุก แปลว่าพระที่ท่านมีคนอื่นก็มีเหมือนกันเป๊ะตำหนิเหมือนกันเดะ มันก็มักจะเป็นพระปลอม พระที่เหมือนกันเป๊ะร้อยเป็นพันเป็นล้านองค์ ใครก็มีท่านคิดครับว่ามันควรจะแท้หรือไม่ ควรจะแพงตรงไหน พระที่หาที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็มี ท่านอยากได้หรอ ก็ได้สิเยอะแยะไปหมด แล้วมันควรจะมีค่ามีราคาไหม เขาจึงขายให้ท่านในราคาถูกเท่านั้นเท่านี้ โดยเงื่อนไขคือไม่รับคืน ฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจตรงกันได้นะ ว่าควรจะเล่นพระแบบใดโปรดกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วปงขามแก้วปงขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วปงขาม รายการที่จัดพิมพ์หนังสือแก้วปงขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ